แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot อาทิตย์หน้ามีอะไร อาจจะมีช่วงที่เราขัดแย้งกับใครบางคนนะคะ ที่รู้สึกว่าเขาเงียบหายหรือว่าอาจจะตัดโอกาสในการสื่อสารการบล็อกหรือว่าอะไรพวกนี้ไป บางทีให้คิดบวกนะคะกับเรื่องพวกนี้มันอาจจะมีปัจจัยบางอย่างที่ขัดแย้งลึกๆอยู่ข้างในความรู้สึกของเขา เพราะงั้นอย่าเพิ่งไปคิดกับเรื่องราวของชีวิตและรู้ว่าทุกอย่างมันมีไทม์ไลน์ ถ้าหากใครหายไปขอให้รู้ว่าอีกหน่อยเขาก็กลับมา แต่อย่าไปโฟกัสกับเรื่องราวตรงนั้น เพราะคุณอาจจะเจอกับเนื้อคู่หรือว่า เพื่อนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนในชีวิตของคุณในระยะยาว คุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนหรือว่าคนที่ดีลกันในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ แต่ช่วงว่างๆที่มันเงียบหายกันไปเนี่ยแหละค่ะ ขอให้คุณเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น ดูแลใจ ดูแลเรื่องราวในชีวิตของคุณไปก่อน แล้วอาทิตย์หน้าไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรในเรื่องของการสื่อสาร คุณจะผ่านมันไปได้ค่ะ